ในการแข่งขันแบดมินตันเวิลด์ทัวร์ซูเปอร์ 300 รายการ ซาทิโอ กรุ๊ป ออสเตรเลียน โอเพ่น 2022 ชิงเงินรางวัลรวม 180,000 เหรียญสหรัฐ หรือราว 6,445,800 บาท ที่สนามคีย์เซ็นเตอร์ เมืองซิดนีย์ ประเทศออสเตรเลีย เมื่อวันที่ 20 พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับ การแข่งขันในรอบชิงชนะเลิศของประเภทหญิงคู่ พี่น้องเอี่ยมสอาด มูนา เบญญาภา และอันนา นันทกาญจน์ จากไทยนะครับ คู่มือ 14 ของโลก ชิงกับจางซูเซียน และเจิ้งหยู มืออันดับ 10 ของโลกนะครับ จากจีนนะครับผม ก็ผลนะครับก็ปรากฏว่ามูนาและอันนานะครับ ก็ต้านความแข็งแกร่งไม่ไหวนะครับ แพ้คู่ของจีนไป 2 เกมรวดนะครับ ด้วยสกอร์ 19-21 และ 13-21 นะครับ คว้ารองแชมป์ไปครองนะครับผม ก็ไม่เป็นไรนะครับ ได้เหรียญเงินก็ถือว่าทั้งคู่นะครับ เก่งมากๆแล้วนะครับผม ยังไงก็เป็นกำลังใจให้เหมือนเดิมนะครับ รายการต่อไปนะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะจะแข่งกันที่ประเทศไทยนี่แหละครับผม ยังไงเดี๋ยวมีอะไรจะมาอัปเดตให้ฟังกันนะครับ เพื่อนๆนะ มีความคิดเห็นอย่างไรก็ลองคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับผม สุดท้ายก็ฝากกด Subscribe ด้วย เดี๋ยวมีอะไรจะมาอัปเดตให้ฟังกันเหมือนเดิมนะครับผม ขอบคุณทุกคนที่รับชมไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย